เพราะบุญนั้นเป็นสิ่งเดียวที่ข้ามภพข้ามชาติตลอดชาติอย่างยิ่งโยมมีบ้านโยมตายก็จบโยมมีรถโยมตายก็จากโยมมีสามีมีภรรยามีและนามีข้าวของเงินทองเมื่อถึงคราวก็พลัดพรากจากกันไปแต่โยมมีบุญโยมตายไม่จบ มีบุญแล้วเฮ็ดหยังมันก็ง่ายไปบ่ค่ามาบ่ของมองไปใส่กะสว่างแม่นทางสิมือตื้อก็ไปได้เพราะบุญ ถ้าไม่มีบุญเลี้ยงหมูก็ตายขาขายก็ขาดทุนเล่นหุ้นอยู่ก็โกงลงทงกระแต้นตอดถือเบอร์ก็บ่ถือ โยม เพราะบุญนั้นสำคัญ บางคนไม่คิดถึงบุญ มันมีคนสอนจำพวกยาย มีคนมีสองจำพวก คนจำพวกหนึ่งเป็นแม่ค้าแม่ขายอยู่ในตลาดค้าขายทุกวันได้กำไรทุกวัน เขาก็ยินดีแต่มีจำพวกหนึ่งไปจำศีลจำพรบัด คนไปจำศีลจำพรมันว่าโอ้กูไปฟังเทศน์ฟังธรรมกูไปจำศีลอยู่ห้ามื้อกูเหมือนไปสามร้อยสี่ร้อยโยม โยมบอกว่าโยมหมดโยมกำลังได้ คนที่เขาบอกว่าเขาค้าขายเขาได้กำไรเขากำลังเสีย ฟังดีๆยายที่ย่อมไปจำศีลจำพรมีงานปฏิบัติธรรมย่อมไปเพาะไปโม่ไปกินมาทำสิบบาทก็สร้างร้อยบาทก็ดีพันก็ตามหมื่นก็ตามที่โยมบอกว่าโยมเสียไป แต่โยมเสียไปโยมกำลังได้กำไร คนที่เขาได้กำไรเขากำลังขาดทุน ไง เมื่อเจ้าไปวัดเมื่อเจ้าใส่บาทยี่สิบบาทคนเขาอยู่ตลาดเขาได้กำไรห้าสิบบาทเขาว่าเขาได้กำไรแต่เขากำลังเสีย ถามว่าเงินห้าสิบบาทกับเงินยี่สิบบาทหรือที่โยมทำไป โยมจะมาสรุปโยมจะสรุปตอนที่ยังมีชีวิตอยู่ เขาต้องมาสรุปตอนท้าย ฟุตบอลเขาแข่งเหมือนเวลาเก้าสิบนาทีเขาจะสรุปว่าแพ้แพ้แพ้ชนะชีวิตของเราก็เหมือนกันมาสรุป ตอนสุดท้ายว่าใครจะได้อะไรก่อนกัน ที่โยมทำมาค้าขายโยมได้โยมก็ใช้เฉพาะชาตินี้แต่มันไม่ข้ามภพข้ามชาติที่โยมไปฟังเทศฟังธรรมดูโยมเลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่ให้พ่อใส่ให้แม่ใส่ให้เอื้อให้น้องสงเคราะห์คนรอบข้างสงเคราะห์คนด้อยโอกาสโยมทำไปโยมเสียไปแต่โยมกำลังได้สิ่งนี้จะติดตัวโยมไปข้ามภพข้ามชาติตลอดชาติอย่างยิ่ง คนไปจำศีลนั่นคนนั้นได้ ยอมแต่คือจังซี่ที่หลัง พ่อยีสิงห์ไม่ยีพ่อมานี่ลูกก็ไม่ถึงเจ็ดคน แต่พ่อแม่ตายมีใครตายกับพ่อแม่บ้างไม่มีมิตรบุญก็บาปมกนามาไป พระพุทธเจ้าจึงว่าสุขโขปุญญัสสะปุจจโยการสั่งสมบุญนำสุขมาให้ โบราณเพิ่นว่าบ่ผิดดอกยายย่ามบ่ไฟบ่ไหม้ป่านี่บ่เห็นหน้าหนู น้ำบ่ท่วมหัวเว้นหน้าจิรอทางไปวัดน่ะมันเสามันหมองทางไปหนองน่ะมันเกี่ยงมันมืนเว้าเทื่ออื่นบ่ได้เว้าแถวเฮา วัดก็บ่จากเขาพระเจ้าก็บ่จากนอบคันเว้าเรื่องคนกบหูเบิดหน้าไผตัวน้อยตัวใหญ่ ไอ้หนังหันหลังให้วัดก็ได้เปิดโทรทัศน์ให้วัดไม่เกี่ยวนะฮะ บอกไปวัดแล้วกูยางบ่สะดวกพอเห็นพวกย่างโอนาก้อนหมู่ ปิ้ว แม่ใหญ่พระอยู่วัดไม่เจ้าองค์บ่ฮู้นั่นน่ะ มีเณรบ่บ่ฮู้ แม่ใหญ่มาแล้วกบหลายมองเก่า นี่โบราณว่าบ่ผิดได้ยายคนเฮาโยมสังเกตเบิ่งได้เด้อย่ามบ่เจ็บบ่ไข้บ่โอ้เอาหาหมอย่ามบ่ไก่สิตายบ่คิดฮอดพระ ย่ามแข็งแรงมือไม่แห้งเว้าเต้นคำหัวก็ได้บ่ได้เงินคนย่ามมีเงินมีทองแต่โยมอย่าลืมว่าย่ามเจ็บย่ามป่วยมากนี่คนเฮาเห็นบ่โยมสังเกตดูคนจะตายนี่ โยมไปเบิ่งไกลๆเด้อบางคนน้ำตาไหลบางคนนี่ซึมน้ำตาไหลออก คนเราเมื่อจะดับจิตกรรมนิมิตจะมาปรากฏกรรมคือการกระทำนิมิตคือสิ่งที่ปรากฏการกระทำของเราจะมาปรากฏ บางคนดิ้นตายบางคนสักตายบางคนเกือกตายบางคนห้องตายบางคนขี่ก็เหี่ยวออกพร้อมกันก็มี เป็นเพราะอะไร บางคนนอนใต้เรียกกับมีซื่อๆก็เรียกว่าคนเราจะดับจิตกรรมนิมิตจะมาปรากฏคนนั้นหูผู้เดียวคือภาพมาฟ้องเห็นคนเดียวได้บางคนเห็นบอกคนดิ้นจับแขนไปกับว่าอยู่มันดิ้นมันเสียตายเห็นภาพบ่งามได้มา จางสั้นพระพุทธเจ้าจึงว่าให้เราทำบุญเป็นนิจ ให้เราคิดถึงความตาย ให้เรากระจายสมบัติให้เราจัดการหนี้ ให้เราทำบุญเป็นนิจทำไมต้องทำบุญเป็นนิจเพราะบุญนั้นจะอยู่กับเราทั้งชาตินี้และชาติหน้ามันจะเป็นสิ่งที่ตัวกำกับชีวิตเราจะอยู่ดีมีสุขเพราะบุญ บุญเคยสั่งทำมาแต่ชาติก่อนย้อนมาถึงชาตินี้จะเป็นได้ดังที่เห็นโยมก็ดูแต่คนเนี่ย คนก็ต่างคนบางคนเกิดมางามบางคนเกิดมาขี้หลายบางคนเกิดมาทุกข์บางคนเกิดมายากบางคนเกิดมาทุกข์จนตายบางคนเกิดมาสบายจนม่วย บางคนเขาสิลงวัดลงว่าวันศีลบ่เคยละวันพระบ่เคยเว้นใส่บาตรยาน้ำเฮ็ดบุญเฮ็ดทานบ่ได้ขาดแต่ว่าทุกข์ทุกข์ อันซุ่มหนึ่งน่ะนั่งตั้งเลยมาเมาว่าเขาวัดเธอว่าแต่เพิ่นโมรวยรวย อันซุ่มเขาวัดของเครือก็สิตายแล้ว อันซุ่มบ่เขาวัดนั่นล้มมอเตอร์ไซค์ล้มสามตลบลุกขึ้นยางเสย เป็นเพราะอะไร บุญแค่สั่งธรรมะแต่ชาติก่อนย้อนมาถึงชาตินี้จะเป็นได้ดังที่โยมที่ว่าให้ฟังโยมจะขาดเด้อ บางคนทำบุญทุกวี่ทุกวันเลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่เลี้ยงพ่อหรือแม่ตายข้าเขาเนาข้าขาม วันศีลบ่เคยละวันพระบ่เคยเว้นใส่บาตรยาน้ำย่ามเสาทรงจังหันสวยสวยมาทรงเพลมาทรงเจ้าทำบุญทุกวันโยมแต่ว่าทุกถูกแล้วกัดเป็นโลกนั่นก็เป็นโลกนี่วุ่นวายไปหมด แต่บางคนไม่เคยทำบุญเลยเกิดขึ้นมาเว่าแต่เพื่อนมูดาแต่ บ้าเพื่อนบ้านบ่เคยเห็นบุญดาพอได้แม่แต่รวยเป็นเพราะอะไรโยมอย่าลืมว่าที่เราทำบุญทุกวันใส่บาตรทุกวันเลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่ มันเป็นกรรมตัวใหม่ ที่โยมลำบากมันเป็นกรรมตัวเก่า คนที่ไม่เคยทำบุญแต่เขามีความสุขเพราะกรรมเก่าเขาสร้างมาดี เข้าใจบ่ยายเออกรรมเก่ามันให้ผลตอนนะครับก็อยู่ดีแต่ถ้ากรรมเก่าหมดไปกรรมใหม่ไม่สร้างแล้วโยมจะรู้สึก นี่โยมจะว่าเขาจะขาดโลกวันละวันโยมเฮ็ดเถอะมันจะให้ผลเมื่อตอนที่ว่ากรรมเก่ามันหมดไปอาตมาก็เคยบอกให้โยมฟังว่าน้ำเต็มโอ่งเต็มตุ่มเนี่ย มันเต็มน้ำเต็มโอ่งเขาตั้งน้ำใช่มันก็เพื่อออก เพราะน้ำเก่ามันยังมีอยู่กรรมเก่ามันจะมีอยู่กรรมใหม่ก็ใช้ไม่ได้แต่เมื่อใดวันไหนวันใดน้ำในโอ่งในตุ่มมันลดลงไปน้ำใหม่เข้ามาแทนที่โยมจะได้ใช้น้ำใหม่ก็เหมือนกับกรรมโยม กรรมมันค่าอยู่นี่เอามามันก็บ่ได้มันใส่กรรมเจ้าของอยู่เด้ อย่างย่าพระเจ้าพิมพิสารเนี่ยห้าพระพุทธเจ้าเก้าสี่กับโยมไปฟังเป็นอย่างเรื่องย่าพระเจ้าพิมพิสารเนี่ย ห้าพระพุทธเจ้าเก้าสี่กับเวลาพ้นทางได้มันธรรมดาในอย่างเรื่องกรรมนี่ จะสั้นจะว่ากรรมก็เรียกว่าคือการกระทำวิบากคือผลของการกระทำนี่โมเฮาเกิดมาก็เรียกว่าผลของการกระทำเป็นวิบากคือผลมันบางคนเกิดมากับอยู่ดีมีแห้งแข็งแรงบ่เจ็บบ่ไข้บ่เป็นบ่ป่วย บางคนกับเปลี่ยนอากาศตัวนึงก็สิตายก็หล่นเป็นเองมันอย่าง นั่นแหละย่อมจะว่า คนเราเกิดมาใช้กรรมเก่าแล้วก็สร้างกรรมใหม่ จะสั่นบุญเป็นสิ่งที่สำคัญวันนี้เรามาทำบุญตัวให้เป็นบุญเติมเพิ่มเสริมเป็นบุญตามให้เราทำบุญเป็นนิดคือเฮ็ดให้สม่ำเสมอ ขันเราเฮ็ดอะไรดีแล้วมันก็สิตัวนั้นมันสิมาเป็นภาพประจักษ์ให้เราเห็นในภพภูมิที่เฮาที่หลงเสียหายตาที่จาง ยังไงไง น้ำของน้ำก็มีหยัง เดี๋ยวให้ซีมันก่อน อย่าแนมจะไหนจะ จะอายเพื่อน ให้เราทำบุญเป็นนิด เฮ็ดสม่ำเสมอนะยายสังเกตเป็นกันยายคนใดเฮ็ดอันใดสม่ำเสมอมันสิคิดฮอดต้นหนังก่อนคือย่อมเขี้ยวหมากนี่ ย่อมเมื่อนต้าขึ้นคิดฮอดกระตาหมากโลดแล้ว ยังบ่ยามมันเป็นเคยชิน ย่ามเฮาแก่สิขาดเฮาสิหงให้เราทำบุญเป็นนิดต่อมาให้คิดถึงความตายทำไมต้องคิดถึงความตายเพราะความตายมันอยู่กับเรามันจะคั่นคอเข้ามาได้กับบ่ บางคนมันบ่เคยคิดเห็นความตายเห็นความตายก็แตกเตะแต่ตกแตกตื่นตกใจเพราะอะไรไม่เคยทำความเข้าใจความตายที่จริงเราเป็นเจ้าของความตาย ความตายอยู่ในชีวิตชีวิตอยู่ในความตายความตายอยู่ในชีวิตเรามีชีวิตแต่เรามีความตายแฝงอยู่ด้วย นี่โยมให้คิดถึงความตาย ต่อมาให้กระจายสมบัติ เป็นอย่างต้องกระจายสมบัติ พอยีประเสริฐไม่รู้เจ้าคน กระจายสมบัติหรือบ่พอ ฮะ เออสี่คนกระจายสมบัติหรือบ่เออคำว่ากระจายสมบัติคือแบ่งสรรปันส่วน แบ่งสรรปันให้ลูกสาวโคกในหน้าลูกสาวหลาได้สวนลูกสาวกลางได้ให้ก็ว่าไปตามเรื่องแบ่งเออหัวเขาจะตายมาได้ปูปลามาเปิดเนี่ยพี่น้องคากันนะมี แม่นบ่ใหญ่ ปัญหาสังคมมันเกิดขึ้นต้องกระจายสมบัติ มีบ่มีก็เอิ้นเข้ามาลูกมาสุกคนมาตุ่มมาห้อมกันบักหลาตัวบันยุ่นเด้อพอกับพอแห้งเราได้ได้สามีละเมื่อทำแห้งบ่ตัวเบิ่งเอาเด้อรักษาเอาเด้อหมอเป็นอ้ายเป็นเอื้อยเป็นน้องก็ว่าไป มันนั่งยากก็บ่ต้องนั่งดอกยาย แล้วยี่สิบบาทบ่ต้องนั่งสิบบาทนั่ง อืมใช่ละไง ใส่บาทมุดโตนก็ซื้อเบอร์ดอก ย่อนี่เพิ่นว่าให้เรากระจายสมให้เราจัดการนี่ใช่นี่ จะสั่นบุญเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญ สำคัญจะได้ถามบอทยกเบิ่งนะบอทยกบอทยก บอทยก บอทยกอย่างไรเงี้ยบ่ อย่างเงี้ยบ่ นะพอเนาะเออถามอีพอบ้างนี่อีพอทยกนี่ เบิ่งก็ได้บันถามบอทยกเบิ่งว่า คนโบราณเป็นอย่างเขาจังว่างเหตุข้องใบนะพอเนาะเหตุสิบสองข้องสิบสี่คำว่าเหตุสิบสองคือบุญบุญสิบสองเดือน บุญสิบสองเดือนมีหยังแน่มันพอประเสริฐหนึ่งเดือนอ้ายเดือนอ้ายนี่คือเคลื่อนว่าเดือนอ้ายเดือนหนึ่งนี่เดือนอ้ายพระสงฆ์เขาบริวารเดือนยีบุญคนล่างเดือนสามบุญเขาจีนเดือนสี่บุญพระเวทเดือนห้าตรุษสงกรานต์เดือนหกบุญบังไฟเดือนเจ็ดบุญเบิกบานเดือนแปดเขาพรรษาเดือนเก้าเขาประดับดินเดือนสิบบุญเขาสากสิบเอ็ดออกพรรษาสิบสองลอยกระทง เขาว่างสุดเดือนจนว่าคนแต่ก่อนเขาจะรู้ว่าเดือนหนึ่งทำอะไรเดือนสองทำอะไรเขาจะรู้หมดคนเสมอโบโหดอกหูอยู่สามเดือนสงกรานต์ปีใหม่มันมาในไทยมันเนาะสิ แม่บ่ยากจังสั้นคนแต่เก่าเขาจังหู จังสั้นคนแต่ก่อนจะบ่ดื้อบ่ด้านคือคนสมัยใหม่คนเสมอเนี่ยโว้ยายเอ้ย มันเป็นสมัยใหม่จะได้กับบ่จัก คนแต่ก่อนมันเลยบ่ดื้อ คนแต่ก่อนนี่คืออาตมาว่าให้โยมฟังว่า ทำไมคนแต่ก่อนเขาไม่ทะเลาะกัน เพราะว่าเขาไม่จิตสำนึก ไปเบิ่งหมอลำแต่ก่อนกลับไปเบิ่งหมอลำกลับมาเมื่อเช้าเว้าเรื่องหมอลำไปเบิ่งหนังกลับมาเมื่อเช้าเว้าเรื่องหนังเนาะยายเนาะ ไปเบิ่งหมอลำกลับมาเมื่อเช้าอันอันเมื่อคืนนี่อันพระเอกกับนางเอกมันได้กันมาเลยเฮ้ยคุณว่า แม่นบ่ยายอันเสมอนี่ไปเบิ่งหมอลำมาเว้ากันเรื่องหมอลำบ่จ้างซะแน่เมื่อคืนจับจับจับได้จักคนเลยเมื่อคืนนี่ บ่ได้ตีบ่ได้ แม่นบ่ยาย แต่ก่อนหอบสาดไปก็ได้หอบสาดมาแต่ก่อนสู้มือหอบสาดไปได้หอบขามา ไปดูหมอลำต้องทำประกันชีวิต แม่นบ่ยายแต่ก่อนนะเบิ่งหมอลำแต่ก่อนนี่ไม่ย่ายรุ่นเก่าๆเฮานี่ คนแต่ก่อนตะกี้เขาต้องสอนลูกสอนให้รู้จักรักให้รู้จักเคารพ พ่อแม่แต่ก่อนตะกี้พาลูกไปวัด พ่อแม่เสมอพาลูกไปโลตัส แม่นบ่ใหญ่ เออ พ่อแม่แต่ก่อนตะกี้พาลูกไปวัดเอาดอกไม้ไปตะบ้านเอาจ้านไปตะเฮือนคนแต่ก่อน คนเสมอพาลูกไปโลตัส พ่อแม่แต่ก่อนตะกี้พาลูกไปลองสารพันพ่อแม่เสมอพากันไปลองคาราโอเกะ แม่นบ่ใหญ่ อืมแต่ก่อนไปลองสารพันเขาลองบุญคุณเขาเรียกว่าเชิดชูเชิดชูบูชาคุณ เขาลองจะได้ยายผู้บิดา เลมันดา บุญคุณนั้นหนาดังแผ่นฟ้า แผ่นดิน พระประถมบรมครูมุนินทั่วทั้งแดนดินยอมยกย่องบูชา เกิดมาแก้วตายาใจ แม้นมีผู้ใดคอยป้อนข้าวป้อนปลา ยามเจ็บไข้ผู้ได้นอเยียวยาสอนวิชาให้อยู่รอดปลอดภัย เติบใหญ่เป็นผู้เป็นคนมีความสุขล้นมียศศักดิ์ดีนา พ่อแม่คอยอนุโมทนาคอยเมตตาให้ลูกหลายามจน ก่อนตายมาหลายชีวิตลับปันให้ทรัพย์สินบรรดาลูกทุกคน นี่แหละนาบุพการีชนในสากลหาเทียบเท่าเปล่ามี ท่านคือร่มโพธิ์ทองของเราเป็นลูกเป็นเต้าอย่ากลับเปื้มลืมตน ตั้งเศรษฐีหรือผู้ดีมีจนละน้อมกระมลปนนิบาตปัดวี กตัญญูกตเวทีอังเครื่องหมายนี้ตีค่าราคาคน ปราดโบราณสรรเสริญเยียบยนให้เป็นคนลำเลิศประเสริฐงาม อุปถัมภ์เมื่อยามเท่าเก็บทั้งพ่อทั้งแม่และปู่ย่าตายาย มอบเคารพอภิวัญญานายพร้อมพระนอใจให้แสนสุขสำราญ แทนคุณเมื่อถึงยามไว้จนหลับเร่งสร้างกุศลฝากผลบุญส่งไป กุศลทานเหมือนดังยานกลไกไหลเลื่อนไป หนุนเนื่องเมืองสวรรค์ เทวา อาหากเบื้องบนโมทนากุศลในผลบุญให้ทานเปล่งวาจาสาธุสาธุการแล้วลงขันเขียนชื่อในแผ่นทอง ผู้ใด ได้ก่อกู้กรรม ทำความเจ็บช้ำให้พ่อแม่แห่งตนเปลี่ยนละชีวิตบุพการีชนละโท ทุกคนถึงก้นอเวจี กตัญญูกตเวทิตาจึงเพียรสอนย้ำเน้นในเรื่องแทนคุณ ลูกกี่คนพ่อไม่คอยเกื้อกูล แม้นสำนึกบุญแทนพระคุณท่านเธอ พระคุณของแม่อยากเทเปรียบปราน แม่ทุกแม่ทรมานแม่สมสารเลี้ยงเพียงดวงใจ อยากใครได้หา จะมาหาเหมือนแกได้ไง เกี่ยวหมากลงไปยำลงไปถ้ามันง่วงนอนเด้อยายเด้อ นั่งตากแดดบ่ฮ้อนบ่ด้วย ก็ใหญ่เนาะ โยมฟังแล้วโยมได้ข้อคิดไหม